ค่ะ ยังตื่นเต้นอยู่เลยค่ะ เพราะว่าเป็นเวทีแรกของยีแล้วยีมาในฐานะ เด็กดอยแม่สลองหรือว่าเมสเลอร์นะคะ ตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้แบบสังคมดีๆ like friendly มากๆ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ ขอบคุณที่จัดรายการนี้ขึ้นมาให้เราได้มารู้จักกัน แล้วก็ได้มาเข้าประกวดค่ะ ซึ่งจริงๆ ยีเป็นคนที่เป็นคนพูดไม่ชัดค่ะ แต่ยีก็ฝึกฝน เพราะว่าอยากจะให้พัฒนามากขึ้น ตื่นเต้น
คิดว่าวันนี้อะไรที่ทำให้เราชนะใจกรรมการได้
หนูว่าสิ่งที่ทำให้หนูชนะใจกรรมการ ถึงหนูจะพูดไม่ชัดแต่สิ่งที่หนูพูดไปทุกคำมันมาจากใจ ยีมีความจริงใจที่จะมอบให้กับทุกคนค่ะ มันอาจจะออกมาจากใจ มันหรือว่ามันกระแทกหรือเปล่าคะ ค่ะ มาจากใจค่ะ
ตำแหน่งนี้จะสามารถส่งต่อหรือเราจะพัฒนาอะไรต่อไปในตำแหน่งกับตำแหน่งนี้ของเราได้บ้าง
สิ่งที่อยากจะพัฒนาหรือว่าส่งต่อนะคะ ก็ตอนนี้กำลังตื่นเต้นอยู่ว่าหลังจากวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าตอนนี้ยีรอไม่ไหวแล้วค่ะ อยากจะทำสิ่งใหม่ๆ อยากจะทำประโยชน์ให้กับกองนี้ค่ะ แล้วก็มันตรงกับเป้าหมายหนูด้วยค่ะ
อ่ะพูดความรู้สึกเป็นภาษาจีนให้หน่อยน้องยี่
就现在我感得很激动，就谢谢阿公阿嬷，แล้วก็哥哥妹妹弟弟พ่อแม่ทุกคนนะคะ แล้วก็ชาวเหมยซเลอร์ดอยแม่สลองทุกคนนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจ谢谢你们的支持，真的很谢谢你们的支持。然后今天我们有站在这里，ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะน้องรองหนึ่งบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะความรู้สึกในวันนี้แนะนำตัวก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ Grace mcgt 22 นะคะ เป็น
วินาทีจับมือก็ได้ลูกเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็บอกตามตรงก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ตอนแรกไม่คิดว่าตัวเองจะได้เหมือนกันค่ะ ก็อยากขอบคุณนะคะ ทุกๆคนที่อยู่ณที่นี้ด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอย support ทั้ง Grace แล้วก็ทั้ง22 คนเลยนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเราจะทำให้ดีที่สุด ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงรุ่นถัดไปเลยนะคะ เราจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
รองสองเลยค่ะลูก
ค่ะสำหรับความรู้สึกหนูในวันนี้คือตื่นเต้นมาก แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่คอย support อยู่ข้างหลังเสมอ แล้วก็อยากจะบอกตัวเองว่าเต็มที่แล้วนะ เก่งที่สุดแล้ว วันนี้หนูเต็มที่มากๆเลยที่มาในประกวดในเวทีนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ข้างหลัง ที่คอยเชียร์คอย support ขอบคุณเฮียไบร์ทพี่บุ๋มและเวที Miss Chinese Global Thailand ทุกคนนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือเพื่อนๆทั้ง 22 คนนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ สำหรับ Popular Vote ค่ะเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกๆคะแนนและก็ทุกๆกำลังใจที่มอบให้พิมนะคะ ก็ทำให้สาวน้อยสัตวแพทย์คนนี้ได้มายืนอยู่ตรงนี้ก็ภาคภูมิใจมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
สำหรับตัวแทนทูตวัฒนธรรมกับรางวัลของเราทั้งสองคน หนูก่อนก็ได้
ก็ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่เล็งเห็นถึงความพยายามของหนูแล้วก็ พี่สวยนะคะตำแหน่งเดียวกันนะคะที่ เราตั้งใจทำมันมากๆนะคะ แล้วก็ไม่เคย เขาเรียกว่าไม่เคยย่อท้อเลยแม้แต่ครั้งเดียวค่ะ
อย่างน้องสวยจะใช้ตำแหน่งนี้ เป็นทูตยังไงบ้างคะ
คือสวยได้เห็นหน้าทีมเลยนะคะรู้สึกว่าทีมนี้มีศักยภาพมากๆ และสวยอยากผลักดันให้เวทีนี้ไม่ใช่แค่เวทีประกวดนางงามค่ะ แต่เป็นเวทีที่จะรวมตัวกันระหว่างศาสตร์ตระกูลแซ่ต่างๆ ให้มาเชียร์ลูกหลานของตัวเองค่ะ และวันนี้ไม่ใช่แค่และเวทีนี้จะไม่ใช่แค่เวทีต่อไปค่ะ จะกลายเป็น Miss Chinese Global Day ค่ะ
สำหรับหน้าที่ของน้องยียีหลังจากนี้ปฏิบัติภารกิจยังไงบ้าง
สิ่งที่หนู หลังจากนี้นะคะ ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนนี้พร้อมตั้งรับทุกอย่างค่ะ เพราะว่าเป้าหมายหนูคือ หนูอยากสืบสานวัฒนธรรมจีนนะคะ ให้ชาวไทย ชาวต่างชาติได้รู้จักวัฒนธรรมจีนมากขึ้น อยากเป็นสะพานเพื่อเชื่อมไทยและจีนด้วยกันค่ะ因为中泰一家亲นะคะ ไทยจีน เราเป็นพี่น้องเดียวกันค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ เดี๋ยว insert ก่อนนะมองกล้องหน่อยลูก มองกล้องกลางลูก
ภาพนิ่งตรงกลางนะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ ภาพนิ่งกล้องนี้นะคะกล้องข้างบนนะขอบคุณค่ะ
กล้องทีวีไฟนะครับ1 2 3
เสร็จแล้วบอกนะเดี๋ยวเอา ผู้ถือลิขสิทธิ์ให้โอเค
น้องเนี่ย